ครับ ล่าง2ตัว สูตรที่5ครับ สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะ งวดที่แล้วก็ได้6กับ0 609วันนี้จะเป็นตัวไหนเอ่ย วันนี้เป็นตัวไหนครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อันนี้ก็มืดเลยนะ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วอีกวันหนึ่งก็จะผ่านแล้ว นะ วันนี้กินข้าวเย็นกันหรือยังครับ ข้าวเย็น ข้าวเย็นหมายถึงข้าวที่ยังไม่อุ่นนะครับ ก็ กินอาหารเย็น สูตรที่5นะ ดูกันไปครับใครชอบ ก็จัดไป อาจารย์ก็จะนำเสนอให้ จนกว่าจะเบื่อหรือคนดูน้อยลงเดี๋ยวก็อาจารย์ก็จะหยุดไปเองครับ ไม่ต้องห่วง ว่าอาจารย์นี่ มีข้อมูลเยอะครับแต่ถ้าคนไม่สนใจดูน้อยลง อาจารย์ก็จะ หยุดโพสต์ไปสักระยะหนึ่งเพราะว่า มัน เหนื่อยแล้วก็ ทำไปก็ AI ไม่นำส่งก็ เสียเวลานะครับ จะทำส่งเฉพาะ VIP ที่คน เขา ศรัทธาครับ ใน VIP ใน YouTube ด้วยครับ ดูไป ครับการเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ตอนนี้อาจารย์ก็ลงให้เยอะๆอยู่ พยายามคัดแต่สูตรที่มันเดินดีแล้วก็สูตรใหม่ก็จะประมวลผลว่าจะนำเสนอสูตรไหนดีนะครับ ทุกคนก็อย่าเชื่อเกินร้อยนะครับ ยังไว้บ้าง ให้ไปดูเลขผีเลขสางอะไรก็ ที่แน่นอนกว่าครับไม่งั้นเขาจะไม่มีเรื่องผีเรื่องวิญญาณ มาจนถึงบัดนี้นะครับโอเคครับไปดูกันต่อเลยนะ2ตัวสูตรที่5นะครับต่อกันเลย งวดที่5 9กับ3ออก30มา3นะครับ มา3ไม่ใช่มาสาย งวดที่6 6กับ0ออก1 6 1 6มา6ถือมาเต็มจานเลยมันสะดุดลงตรงนี้6เลยฮ่าฮ่า6ครับ งวดที่7 2 6ออก6 2 2 6ก็คือ สะดุดล้ม2รอบ <laughs> 26เลยครับ คำบ้าๆครับอาจารย์ไปนะ7กับ1ครับออก1 1อันนี้ไม่6ครับจริง งวดที่8 7กับ1ออก1 1มา1งวดที่9เดี๋ยวอาจารย์ว่าอาจารย์ไปฉี่ก่อนดีกว่าครับ ต่อกันเลยครับ อันไว้นานปวดเกินไปไม่ดีครับ งวดที่9 7กับ1ออก6 7งวดที่10 9กับ3ออก9 1มา9งวดที่11 4กับ8ออก4 6มา4ครับ <coughs> ขออภัยครับ งวดที่12 12นี่ โอ้ย2กับ6ออก6 6งวดที่13 4กับ8ออก4 4ทำ6แล้วก็มา4ครับ มา4 4ใส่สร้างสา เดี๋ยวก็โดนด่านะ13 14 14 2 6ออก6 3มา6งวดที่15 7กับ1ออก1 4ครับ นี่1 4งวดที่16 7กับ1 691งวดที่17 5กับ9ออก85มา5นะ งวดที่18 5กับ9ออก89มา9งวดที่19 6กับ0ออก61มา6 6เรียราดเลยครับ วันที่20 6กับ0ออก09ครับ วันที่21 5กับ9ครับ คืองวดวันที่16 กุมภาพันธ์67 5กับ9ครับ ยังไงครับ เห็นเลขแล้ว ถูกใจหรือไม่ครับ นี่ไง ถูกใจถูกสเปค หรือเปล่าครับ5กับ9ถ้าไม่ถูกใจก็วางไว้ก่อนนะครับ ดูสูตรอื่นต่อไป นะ หมดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ เป็นไงครับ สู้ๆครับ อย่าท้อ อาจารย์เหนื่อยก็ยังทนเห็นไหมลงคลิป ก็จะคำนวณก็จะจับ ก็จะนั่นนี่โน่น ครับ เห็นเลขแล้วก็จดจดจดจำจำ มีหลายแนวทางที่จะเลือกกันนะครับ เดี๋ยวก็มาดูแต้มหรือว่าปักหลักก่อนก็ได้ครับปักหลัก ถ้าไม่ชอบปักหลักก็เอา2ตัวมาตัวไป นะหรือจะเอาปักหลักไว้จับ คู่ นะครับที่อาจารย์ให้ไปเดี๋ยว ก็ต้องพิจารณาด้วยครับอาจารย์ไม่ได้คนออกหวยเองนะ เข้ามั่งไม่เข้ามั่ง อาจารย์จะประมวลผลแบบน่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ใน VIP นะที่ลงสรุปให้นะอาจารย์ตัดสินใจขั้นเด็ดขาด ฟันฉับฉับฉับ ต้องแงะต้องแซะต้องวิเคราะห์ ต้องบีบต้องเค้นมันนะ กว่าจะสรุปนะครับเพราะฉะนั้นเต็มที่ เลยที่ตรงนั้นนะครับ โอเคก็สำเร็จมาหลายครั้งแล้ว นะครับ นี่คือ5กับ9ครับสูตรที่5สูตรที่6จะดูไหมครับเห็นเงียบๆจังเลย เดี๋ยวอาจารย์เงียบมั่ง คนไปไหนกันหมดเนาะรู้ว่าเรายิ่งโพสต์มันยิ่งปิดวะ นะที่จริงยิ่งโพสต์มันยิ่งเปิดค่าการมองเห็นนะจะส่งนะแต่นี่ยิ่งโพสต์กับยิ่งเงียบนี่ชักจะไม่เข้าท่าแล้วนะ AI แก๊กๆไง ไม่เป็นไรถ้าไม่ส่งเราก็หยุด แค่นี้ไม่มีปัญหา ไม่นำส่ง โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะเอาแค่5สูตรก็พอแล้วนะ เพราะสูตรที่6มันงวดที่แล้วมันหลุดนะงวดนี้เป็นเลขอะไรเอ่ย นะ คงไม่มีใครอยากดูนะบอกไปเดี๋ยวว่าเลขเยอะอีกอาจารย์ ไม่ชอบคำนี้เลย เลขเยอะ เลขเยอะแต่เราสามารถที่จะชนกันได้นะครับ กลัวคนบ่นกลัวคนนั่นนะโอเคครับ เอาตามเอาที่สบายใจดีกว่าเนาะ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าดูแต่ อย่างเดียวกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับเพราะว่าสังคมโซเชียลมันเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าทำเป็นคนไม่รู้กฎกติกา นะครับ